ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่เสียบซิมแบบนี้นะครับ เสียบซิมไม่ออกนะครับ เสียบยังไงก็ไม่ออกนะครับ เสียบยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ มันหักคาหรือเปล่านะครับ แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกช่อง Easy Mobile ทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่นะครับ ลืมที่ดันซิมมานะครับ หรือว่าดันซิมแล้วมันไม่ออกนะครับ มันไม่ออกแล้วเราจะแก้ไขแบบไหนนะครับ เราจะแก้ไขแบบไหน เราอยากจะใช้นะครับ ร้านซ่อมก็อยู่ไกลนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับ มาพูดถึงระบบระบบซิมนะครับ ระบบการดันซิมกันก่อนนะครับ ระบบซิมที่ต้องใช้เข็มดันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูข้างในนะครับ ว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็จะสามารถไปทำเองได้นะครับ หรือแก้ไขเองได้นะครับ เวลาซิมของเรา มันติดนะครับ มันติดหรือมันดึงออกไม่ได้นะครับ หรือถาดซิมไม่ออกนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือว่านะครับ เราเราเสียบใช่ไหมครับ เราเสียบ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เราเสียบเข้าไปนะครับ เสียบถาด เสียบไม้ดันซิมเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมาดันนะครับ มันจะมาดันเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ กดดันไปนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราจะกดให้ดูอีกที อ่า กดปุ๊บ มันจะดันซิมออกมานะครับ ปั๊บ แบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า มันดันออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ดึงออกมานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันเล็กก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เรากดเข้าไปนะครับ ไม้มันจะไปดัน ดันตัวนี้นะครับ อ่า เหล็กมันจะไปดันตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะดันให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะดันให้ดูนะครับ ปั๊บ มาเห็นไหมครับซิมเด้งออกมาแล้วนะครับ พอเสียบซิมเข้าไปนะครับถาดนี้มันจะเด้งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เอาถาดใหญ่ดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพอเราเสียบซิมเข้าไปถาดนี้มันจะเด้งขึ้นนะครับเห็นไหมครับ อ่า พอเสียบซิมเข้าไปสังเกตถาดนี้นะครับเออสังเกต สังเกตเหล็กตรงนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็คือว่าอะไรนะครับถ้าเราเสียบตรงนี้แล้วไปดันเหล็ก นะครับแล้วถาดจะเด้งนะครับก็คือว่านะครับเหล็กตรงนี้นะครับมันเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ก้นของถาดซิมนั่นเองนะครับพอเราเสียบปุ๊บเหล็กตัวนั้นนะครับ ก้นของเหล็กตัวนั้นจะดันซิมขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับพอเสียบปุ๊บมันจะดันซิมออกไปแบบนี้นะครับพอเสียบมันจะดันซิมออกไปแบบนี้นะครับ พอเสียบปุ๊บมันก็จะ ดันจากก้นไปแบบนี้นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ ถามว่านะครับมันมีตัวล็อกไหมนะครับมันมันก็อาจจะ ล็อกในระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับถ้าเราดึงออกได้ มันก็ออกนะครับแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ บางทีเราก็อาจจะแก้ไขเองได้นะครับถ้า มือถือซิมมันไม่ออกนะครับหรือถาดซิมมันไม่ออกนะครับ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะประกอบเข้ากับเครื่องนะครับ จะประกอบเข้ากับเครื่องให้ดูนะครับคลิปนี้นะครับก็ทำขึ้นเพื่อนะครับสำหรับใครที่ ร้านอยู่ไกลจริงๆนะครับหรือจำเป็นต้อง เอาถาดซิมออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราจะใส่นะครับ อ่า มีอยู่วิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถ แก้ไขได้นะครับที่เราสามารถแก้ไขเองได้นั่นเองนะครับ เราใช้คัตเตอร์อ่าใช้คัตเตอร์นะครับหรือมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับมีอีกเทคนิคหนึ่งใช้พลาสติกนะครับหรือกาวสองหน้าก็ได้นะครับ ติดไว้ตรงนี้นะครับติดตรงนี้นะครับอย่าให้เลยอย่าให้เลยซิมมานะครับ ติดไว้นะครับแล้วดึงออกนะครับติดไว้แล้วดึงออกนะครับถ้ามันไม่อยู่นะครับใช้กาวตาช้างสักนิดหนึ่งหรือหยดหนึ่งนิดๆนะครับ ติดไว้ให้กาวตาช้างแน่นๆนะครับแล้ว ดึงออกนะครับอ่าอย่าติดเยอะนะครับติดแค่ หลังถาดซิมตรงนี้นะครับแล้วดึงออกได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ใช้ คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์แบบนี้นะครับงัดออกมาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ เสียบเข้ารูตรงนี้นะครับ เสียบเข้ารูตรงนี้ นะครับ แล้วก็ดันมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ การที่เรามาจิ้มขอบขอบนี้มันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราใช้คัตเตอร์นะครับ งัดให้แน่นนิดนึงนะครับ มันออกประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะออกแล้วนะครับ ต้องระวังตรงนี้หักด้วยนะครับ ส่วนมากถ้าใครที่เป็นพลาสติกนะครับ ให้จิ้มข้างๆนะครับ ให้จิ้มข้างๆนะครับ มันจะอยู่ มันจะอ่อนๆนะครับ ให้จิ้มข้างๆค่อยๆเลาะนะครับ ค่อยๆงัด ค่อยๆงัดขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ มันก็จะออกเช่นเดียวกัน นะครับ อย่างงัดแรงนะครับ งัดแรงเป็นพลาสติกหักนะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกนะครับ เราแนะนำให้เอากาวตาช้างนะครับ หยอดนิดนึงนะครับ แล้วใช้พลาสติกแปะไว้ก็ได้นะครับ แปะไว้ปุ๊บแล้วดึงออกนะครับ อย่าหยอดกาวตาช้างเยอะนะครับ แล้วดึงออกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมนะครับ ให้ ใช้คัตเตอร์นะครับ เข้าร่องนี้นะครับ งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ การงัดนะครับ ให้เสียบลงไปปุ๊บ แล้วใช้มือบังไว้ด้วยนะครับ ใช้มือกดไว้แบบนี้นะครับ แล้วค่อยดันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถ แกะถาดซิมได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่อง Easy Mobile ด้วยนะครับ ก็ทางช่องของเราก็จะลงคลิปทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ ของทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละสองวันนะครับ ก็ไม่ได้หายหน้าไปไหนนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อต่อไปนะครับ แต่อาจจะ ลงไม่ค่อยบ่อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครที่ถาดซิมดึงไม่ออกหรือจิ้มไม่ออกนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เผื่อว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเอาออกไม่ได้จริงๆถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ส่งไปใน Facebook Fanpage นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ